ไอ้หนูเอ้ยอยู่กับยายมาสิบปีแล้ว ก็ก็เหมือนคนในครอบครัวเนี่ยลูกเอ้ย ยายก็รักเองจังเลยกระทั่งกระแขนขายกไม่ไหวก็อุตส่าห์มาอาบให้เองเหรอ โอ้ยจะดีอย่างเดียวกินมาจะกะ แม่เป็นไข้ พยายามไปเคาะประตูสองหนเลย รักแม่มากเลยลูกฮะ รักแม่มากเหรอ ไปเคาะประตูสองหนเลยว่าอีแม่เป็นไง อีแม่ก็นอนร้องค้างอยู่ ไอ้ลูกไปเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก อีแม่ก็ไม่รู้ว่าลูกเคาะ เอ้ยเหมือนเหมือนครอบคนในครอบครัวแล้วรู้ไหมลูก อืม ยายก็ปวดแขนก็พยายามอาบให้ลูกรู้ไหมเพราะยายรักเองมากอืม ให้ยายถูกหวยสักสองล้านก็ยังดีบอกยายมั่งสิลูกฮะ ทำตาปิ๊บปิ๊บว่าไง หืม ไม่ได้จับ เลขให้ขาด มาจับเลขให้ขาดมันจะให้ยายไหมลูกฮะ หืมมันจะให้ยายไหม ยายถูกหวยยายจะได้สบายบ้างนะ ยายจะได้สบายเมื่อแก่ลูกนะ เอานอนลง ยายก็ไม่อยากจะนั่นอย่างนี้สงสารไม่อยากจะบ่นและบ่นมากเองก็ไม่มีความรู้สึกไม่เถียงไม่อะไรเลย ยายบ่นยังไงเองก็เฉย ไม่ตอบ ไม่พูดอะไรทั้งนั้น หือ เอานั่งมาใกล้ๆยายนี่ลูกมาหายายนี่ขยับมาหน่อยลูกคนดีมาขยับมาหายายนี่ได้ยินไหมพูดเนี่ยหือ หายร้อนเหรอ เย็นใจไหมลูก หือ อืมเย็นใจไหมเนี่ยหูหางเนี่ย เย็นใจไหม อืม นี่ก็หมดแรงนะยายก็จะหมดแรงนะไอ้หนู ยกแขนก็ไม่ขึ้นนะเนี่ย